สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้พามาชมนะครับ L3408DT นะครับ รถขนาด34แรงนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่ารถปี51รถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับราคา 129,000 บาทนะครับเอาดูสภาพภายนอกก่อนนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ เปลือกอะไรพวกนี้ก็ยังดูสมบูรณ์ดีนะครับมันก็มีร่องรอยนะครับตามการใช้งานบ้างนะครับปกตินะครับ ปกติมันบูบี้กว่านี้ เนี่ยพวก เฟอร์นิเจอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับ มีเก็บสีเทาบางๆให้นิดหน่อยนะครับ ขายตามสภาพนะครับ กันเกียร์อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้แปลง ก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างอันนี้ปกตินะครับปกติเลยนะครับ รถมันก็10 กว่าปีแล้ว ก็ถือว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับเนี่ยยางหน้ายางหลังดีเลย ก็จะมีเก็บกระทะล้อนิดหน่อยนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับด้านท้ายก็มีเก็บสีเทานะครับบางๆ พวกโซ่ข้างอะไรพวกนี้ก็ปรับได้นะครับ เผื่อว่าจะเอาไปใช้ในสวนในไร่นะครับ ทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับไถนั่นไถนี่ใช้ตัดหญ้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับราคาไม่แรง เนี่ยพวกเครื่องอะไรก็ยังโอเคนะครับก็ยังดูแห้งดี เปลือกอะไรพวกนี้นะครับก็ยังถือว่าสภาพดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับระบบการทำงานหลักๆปกตินะครับรั่วซึมพอมีบ้างตามอายุนะครับแต่ก็นิดหน่อยนะครับไม่มีอะไร หลังโครงหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับโดยรวม เดี๋ยวลองดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำนะครับ ประมาณนี้ นะวนปกติ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ เสียงเครื่องเสียงอะไรก็ปกตินะครับ เครื่องก็โอเคนะครับ มันก็ตามอายุนะ34รถ10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่หลักๆไม่มีอะไรนะครับเครื่องสูบอะไรพวกนี้ เดิมหมดนะครับ แต่ก็ดูเครื่องอะไรก็แห้งดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองวิ่งกันต่อนะครับ สำหรับ L3408 คันนี้นะครับรถปี 51 นะครับรถไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวเปล่านะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับเครื่องเกียร์ปกตินะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับก็ขายตามสภาพรั่วซึมอะไรพวกนี้มีบ้างนะครับสีสันอะไรพวกนี้นะครับ ตามอายุนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 099-494-5351 นะครับหรือ แอด ID Line นะครับ 099-494-5351 นะฮะถ้าเกิดว่าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ แจ้งได้เลยนะครับอยากจะได้รูปอยากได้วิดีโอหรือว่าจะวิดีโอคอลนะครับ ให้ทดลองอะไรนะครับแจ้งได้เลยนะครับ ยังไงก็ ตอนนี้ก็ฝากระวังด้วยนะฮะซื้อของนะครับใน Facebook ออนไลน์อะไรต่างๆนะครับพยายาม วิดีโอคอลให้เห็นรถให้เห็นหน้าร้านอะไรให้มันชัดเจนนะครับแล้วค่อยโอนเงินมัดจำนะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะครับฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับ